สบายดีพี่น้องต่อ
สวัสดีครับ
เอาฟังต่อตอนสอง อยู่ช่องคมเขียวไขสีเด้อ เขาได้เล่านิทานพื้นบ้านเรื่องปลาไหลระลึกชาติ ตอนแรกอยู่ช่องสายันวันรุ่งอันนี้เป็นตอนที่สอง เรื่องปลาไหลระลึกชาติตอนที่แล้ว ก็มาฮอดตอน นางปลาไหล ได้กั้นใจตายกับลูก เพราะว่าเสียใจหลายคิดว่า ปลาไหลโตเป็นผัวนี่ ไปมีเมียน้อย จักมันคิดได้จังไหนเนาะปลาไหลตัวนี้ว่าไปมีเมียน้อย
คิดไปเองบ่
เออ ส่วนเท้าปลาไหลโตผู้โตเป็นผัวนะไปเข้าบ้างลันเขา ว่าสิไปหา อาหาร
หาเงี้ย
มาให้ลูกให้เมียหาเหยื่อมาให้ลูกให้เมียกิน ไปเข้าบ้างลันเขาไปขวดซ้ำ
ไปขวใส่ผักคาด
ตายแก่แด่
อืมตายเจ๊แด
ทั้งสองทั้ง ผัวทั้งเมีย เรื่องราวสิเป็นจังไหนตอนนั้นขอเชิญบรรดาท่านมา <laughs> รับฟังกันต่อ
เป็นไดบัดนี้
<laughs>
อืม
ส่วน ปลาไหลตัวแม่นี่
อืม
เพิ่นได้เกิดด้วยบุญบารมี ที่เพิ่นสะสมไว้ในชาติปางก่อน
อืม
เอ๊ะปลาไหลมันไปเฮ็ดบุญใส่
ไม่แต่เฮ็ดบุญ มองเฮ็ดนั่นแล้ว อืม
ไปวัดใดวะ
บ่รู้คือกัน เอาว่าได้เกิดมาเกิดก็ถือว่า
เออ
จำชาติได้บ่บัดนี้
จำชาติได้และลึกชาติได้
มาเกิดเป็นหยัง
มาเกิดเป็นพระธิดาของเจ้าเมืองเมืองหนึ่ง
โอ
อยู่ทาง้จังหวัดหนองคาย
โอ้
เมืองดงแสนแผง
ปาดพระธิดานี่ต้องสวยๆงดงามได้มันบ่
มีหูมหาง
อืม
สวดสวยงดงาม
อืม
เป็นที่หมายตาหมายปองหมายใจของบรรดา บ่าวน้อยบ่าวใหญ่ ชื่อว่าพระธิดาแขก
ได้แค่อืม แล้วแล้วแล้วตัวไอ้นั่นเดได้เกิดบ่
ฮะ
อันที่ว่าไอ้ตัวผู้ไอ้เอี้ยนเถอะอะไร
เอียนเถิก
อืมได้เกิดอยู่บ่
ตัวนั้นก็ไปเกิดคือกัน
เออไปเกิดคือกันอืม
อืม ได้ไปเกิดอยู่เมืองเมืองหนึ่ง
เออ
อยู่ทางอำเภอชุมแพ
อืม
เออ อันนั้น ก็ด้วยบุญบารมีของเพิ่นคือกัน
เออ
ที่เพิ่นสาเด้อสาธุเด้อสาธุเด้อ
อืม
ถ้าผู้ข้าตายไปขอให้ชาติหน้าให้ผู้ข้าเกิด มารอเหลาเอาการ
อืม
ให้เกี้ยงให้มืน
เออ
เอออย่าให้มีแนวขัดแนวข้องแนวคาผู้ใดเห็นก็ให้หลงให้ไหล
อืม
เออเพราะว่าสิได้นำหาเมีย เพิ่นอธิษฐานไว้ก่อนตาย บัดนี้พอเกิดมานี่ก็มื่นสมความปรารถนาเพิ่นที่ปรารถนาไว้
อ๋อเกี่ยงเกาล้อเหลาผิวพรรณ
เออบ่ว่าผม
เมือนเกี่ยงเกาอืม
ผมเพิ่นก็บ่มีแข้วก็บ่มีเกี้ยงมื่นเลย
<laughs> โอ้เกี่ยง
ชื่อว่าเท้าเก๋
โอ้เท่าเก๋อืม
เออ <laughs> อยู่ทาง
เออ อ่าเมืองชุมแพ
เมืองชุมแพ
อืม
เออ
บัดที่เป็นจั่งใดต่อบัดที่นี่
บัดนี้ก็ได้ <coughs> มันคนคาดสิเป็นคู่กันเนาะ
อืมเอาจำศาสตร์ได้คือกันบ่นี่เท่าเก๋นี่
จำซาดได้คือกัน
อืมแต่กี้ว่าของมันเอียนนั่นตัว
เออ
อืม
ตั้งแต่กี้กูเกิดกูเป็นเอียนตัวกู
อืมอืม
ตายเกิดใหม่แล้วกูมาเป็นคน บ้าจังไดก็สินำหาเมียไปเรื่อยๆนำหาผู้แรกก็บ่แมนสิว่าอีหนิงเมีย
อืม อืมเออ
ก็บ่ได้ก็บ่แมน
เออ เออ
<laughs> หลายอีหลายอีต่อหลายอี
เออ
เออหลายนาง จนว่ามาพ่อ ได้เมื่อนั่นก็ได้มีโอกาสได้มาทาง หนองคายได้มาพ่อ เจ้าสาวที่คนซาคนลือ
เออ
เพิ่นนำมาโอ้ย
อืม
เมียก็โทรมา
อืม
เพิ่นก็ได้ระลึก นึกถึง เพิ่นได้ยินคนซาคนลือเพิ่นก็เลยมา อืม
มาว่าสาวแขกนี่งาม
สาวแขกนี่งาม
อืม
สาวแขกนี่งามหลาย นำมา บังเอิญ
อืม
มาพ่อเพิ่นก็ตำหัวใจเพิ่นป้าบโหลดตอดป้าบ
ครับ อืม
ป้าติโทนี่บ่ พระธิดาแขก
อืม
มันเป็นเมียกูแต่สมัยชาติปางก่อน
อืม
ที่เป็นเอียนนำกันอยู่ในหนองสาอโนดาต
จำได้บันเถอะ
จำได้
อืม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 
ส่วนสาวแขกนั่นก็ พระธิดาแขกนั่นผู้ใดมาเว้านำก็บ่เว้าจักเถื่อแม้แต่พอเจ้าของแต่แท้
อืม
เว้านำก็บ่ปาก
เออ
บ้านนี่เจ้าเมืองนั่นก็เลยออกตีข้องร้องเปล่านั่นล่ะก็พระ ท้าวเก๋สิมาพ่อ
อืม
ตีข้องร้องเปล่าว่าผู้ใดมาเว้านำลูกสาวให้ลูกสาวคอยเว้านำได้นี่คอยสิยก ทรัพย์สมบัติให้ทั้งหมด
อืม
ซึ่งมีของหน่วยหนึ่งนานผักกาดสองหนาน
<laughs> โอ้น้ำประกาศสองหนาน
อืมโบมทรายเข่า
ผมใส่เข้า
มอบให้เลย แล้วกับพระธิดาให้เป็นลูกมันเป็นเมีย เออ
บ่ยอมบอกน้ำผู้ชายมันเถอะนี่
บ่ยอมเว้า
โอ้
ท้าวเก๋นี่ก็จังได้มาสมัครน้ำหมู่
อืม
ผู้ใดมาเว้ากับเพิ่นกับบ่เว้านำ
เออ
เหลือท้าวเก๋หัวคอหล่ออยู่ผู้เดียวนี่เท้าหมื่นเท้าเกี้ยงนี่
เออ เออ
เออ <laughs> เข้ามาขอเว้านำ
อืมเว้าน้ำบ่บัดที่นี่
พัด พอถ้าเห็นหน้าท้าวเกศ เออพระธิดาแขกนี่ก็หันหลังใส่ปิลิน
<laughs> หันไปลิน
เพราะว่าเพิ่นฮู้นั่นน่ะบักเอียนหัวบักบักเอียนตัวดี
เออ เออโอ้ เออ
บักมีเมียน้อย
ผมมีไม่น้อยโอ้ยเนาะเข้าใจไปเองเนาะอืม
เออ มันก็มีเท่าสุมือ
เออ <laughs> บัดที่เป็นใดบัดที่จังจังเบ้าน้ำ
หันข้างปิลิน
เออหันข้างไปลิน
เพิ่นท้าวเก๋นี่สลาดเด้
อืม
ด้วยบุญบารมีเป็นคู่ผัวตัวมีมาแต่ชาติปางก่อนเพิ่นก็เลยว่า
อืม
พระธิดาเอ้ย
เออ
คันบ่เว้านำผู้ข้า
อืม
ไก่ผู้ข้า ให้ข้าพระเจ้านี่ ขอเว้าเรื่องหนึ่งให้พระธิดาฟังได้บ่
โอ้
อ่า
พระธิดา
หันหันมาทางนี้คันสิฟังสิเว้าสู่ฟังแล้วเว้าแล้วก็สิหนีดอก
เออเออ เลย เลยหันหลังว่าหันหน้าเข้ามาบัดที่นี่อืมเทพธิดาแขกหันหน้าเข้ามา
หันหน้าขึ้นมา เออ
บัดที่นี่ท้าวเจ๋วางเลยบัดที่นี่
ท้าวเก๋ก็ได้เล่าเรื่อง
อืม
ความเก่าความหลัง
อืม
ตั้งแต่กี้
อืม
มันมีเอียนสองตัวคู่ผัวเมียมีลูกตัวหนึ่ง
เออ อืม
อ่า ผู้เป็นเมียนี่ออกไปหาอยู่หากินปล่อยให้ผัวอยู่กับลูก
อืม อืม
ให้ผัวอยู่กับลูก แล้วก็ผู้เมียนี่ไป ออกไปทางนอกไปว่าไปหาอยู่หากิน
อืม
แล้วก็บอกกลับเต้าขึ้นมา ผู้เมียนี่มีสู้ ปล่อยให้ผัวกับลูกนี่ กั้นใจตาย
อืม
อดตายอยู่ในหู
อืม
ส่วนพระธิดาแขกได้ยินดังนั้นมันซึ่งมันบ่แม่นความจริง ก็ลุกขึ้น
เออ
จ้อนสิ้นซี่มือไปทันทีว่าบักเอียน
เออ
เจ้านั่นล่ะ เป็นผู้ออกไปหา
อืม
คอยอยู่กับลูก
อืม
เจ้านั่นล่ะไปหามีเมียน้อยว่าซั่น
อืมอืม
พอแต่ว่าซ้ำนั้นคนก็เฮ
เฮ้ขึ้นเออจนขึ้นเลย
จน
โอ้
ได้แต่งงานกันย้อนพระธิดาหลงทาง
เอาเดี๋ยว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  ข่อย
ได้เว้านำกัน
ข่อยฟังอยู่เดี๋ยวนี้มัน มันคือเป็นคือเลี้ยงนกกระจาบแท้หันเด้อนี่
ฮะ
มันคือเป็นนกกระจาบมันมีอยู่ว่ามันคือเป็นนกกระจาบแท้ มันคือเลี้ยงนกกระจาบที่ว่าผัวหนีไป ไอ้ที่ว่าไฟไหม้หังอย่างแหมกันเจตายว่าผัวไปติดอยู่ดอกบัวนี่แหมอยู่ใบบัวนี่แหมขึ้นมาบ่ได้แหม
สะบ่
มันมีอยู่บ่เดี๋ยวนี้อัน <laughs> เหี้ยละลึกชาติ มันก็เว้าผิดบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ มันเป็นนกจอกและลึกซาติ
นกกระจาบนกกระจาบของดอก
โอ้ยกระสันกับเว้าผิดทันแล้ว
โอ้ยพี่น้องครับ
<laughs>
เว้าผิดมันบ่แม่นเอียละลึกชาติ
โอ้ย
พ่อกันเลี้ยงหนากันแล้วกันพี่น้อง
โดย
ไปแล้วครับโอ้ยเนาะ สวัสดีครับ